เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบห้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะนายกรัฐมนตรีเผยนะคะออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มค่ะพร้อมกับหารือครม.ถึงมาตรการเศรษฐกิจช่วยเหลือผู้ประกอบการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าที่ประชุมครม.ในวันนี้นะคะมีการออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมรวมถึงหารือมาตรการทางเศรษฐกิจที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการและกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบโดยจะทำทุกอย่างคู่ขนานกันไปทั้งในเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณการดูแลซึ่งต้องพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนส่วนจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับงบประมาณที่มีอยู่และกลุ่มเป้าหมายที่มีผลกระทบโดยครม.อนุมัติร่างประกาศขยายเวลาและยกเว้นภาษีขาเข้าสำหรับของที่นำมาใช้ในการรักษาวินิจฉัยหรือป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ออกไปอีกหนึ่งปีจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชาชนได้รับสิทธิประโยชน์ช่วยรักษาพยาบาลในการติดเชื้อให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ ส่วนกรณีการติดเชื้อภายในประเทศอินเดียจะเกิดการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสนั้นนายกรัฐมนตรีขอให้กำลังใจกับทุกประเทศที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรายวันเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะแต่จะต้องมีมาตรการเฉพาะและตนก็ยืนยันว่ามีมาตรการรับความเสี่ยงอยู่แล้วและมีการระงับเป็นการชั่วคราวบางมาตรการแต่จะระมัดระวังอย่างที่สุดค่ะนอกจากนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีทำความเข้าใจกับทางพรรคประชาธิปัตย์แล้วหรือยังปมไม่พอใจคำสั่งเรื่องการมอบหมายให้รัฐมนตรีรับผิดชอบแนวคิดการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันในระดับพื้นที่จังหวัดที่ถูกมองว่ายกพื้นที่ภาคใต้ให้กับพรรคพลังประชารัฐเขาว่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะคะยังคงเป็นคำสั่งเดิมซึ่งได้ให้แนวทางไปว่าจะทำอย่างไรให้การทำงานมีประสิทธิภาพซึ่งเป็นเพียงแนวคิดขออย่าทำให้เป็นข่าวเสียหายช่วงนี้ไม่ใช่เวลาการเมืองแต่เป็นช่วงเวลาของการทำงานไม่ได้มุ่งหมายให้พรรคใดได้ประโยชน์นะคะ พรรคร่วมยังคงอยู่กับตนเองอยู่แล้วหรือแม้จะเป็นพื้นที่ของพรรคฝ่ายค้านตนก็ดูแลทุกจังหวัดย้ำว่าไม่ได้ปิดกั้นใครทั้งสิ้นหรือว่ายึดตามคะแนนเสียงทางพรรคการเมือง เพราะต้องฟังเสียงของประชาชนเป็นหลักเพราะทุกคนคือครม.คือรัฐบาลด้วยกันค่ะ ต่อกันที่สำนักโฆษกนะคะงดสื่อเข้าทำเนียบสองสัปดาห์ป้องกันและลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในหมู่สื่อมวลชนค่ะ นางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักโฆษกประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเผยว่าจากสถานการณ์ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ในขั้นน่าเป็นห่วงหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในทำเนียบรัฐบาลทางแม่บ้านตำรวจและผู้ติดตามผู้บริหารเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงสำหรับสื่อมวลชนที่เข้ามาปฏิบัติงานในทำเนียบรัฐบาลที่มีลักษณะหน้างานที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือปฏิบัติตามข้อกำหนดการเว้นระยะห่างหรือการงดสัมภาษณ์ได้ รวมถึงไม่ทราบว่าสื่อมวลชนไปทำข่าวที่ไหนมาบ้างนะคะนายกรัฐมนตรีและนายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจึงมีความเห็นตามที่สำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเสนอโดยมีคำสั่งให้สื่อมวลชนนะคะงดเข้ามาทำข่าวในทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในหมู่สื่อมวลชนด้วยกันและจะเริ่มเข้ามาทำข่าววันแรกได้ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยช่วงเวลาที่สื่อไม่ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่จะมีการทำความสะอาดเพื่อรองรับสื่อมวลชนที่จะกลับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ส่วนการทำงานด้านข่าวและความเป็นไปของการบริหารงานของนายกรัฐมนตรีในทำเนียบรัฐบาลสำนักโฆษกจะมีการไลฟ์สดผ่านเพจไทยคู่ฟ้ารวมถึงการส่งข้อมูลผ่านเอกสารข่าวและทุกช่องทางและหากสื่อมวลชนมีความประสงค์จะถามคำถามอะไรนะคะสำนักโฆษกก็ยินดีที่จะตอบคำถามค่ะ ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของม็อบทะลุฟ้านะคะ ท้าลมฝนค่ะใส่ชุดนักโทษขึงโซ่ตรวนยืนหนึ่งร้อยสิบสองนาทีหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บรรยากาศบริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกลุ่มม็อบทะลุฟ้าจัดกิจกรรมยืนหนึ่งร้อยสิบสองนาทีนะคะโดยมวลชนสิบสองคนได้แต่งกายแต่งกายคล้ายกับผู้ต้องขังและใช้โซ่พันธนาการผูกบริเวณข้อเท้าในลักษณะคล้ายตรวนผู้ต้องขังค่ะถือป้ายประท้วงขับไล่นายกรัฐมนตรีเรียกร้องให้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่รวมไปถึงเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำราษฎรขณะที่มวลชนจำนวนหนึ่งได้ยืนให้กำลังใจและทำกิจกรรมอยู่บริเวณใต้ทางเดินสกายวอล์กเนื่องจากในช่วงที่ทำกิจกรรมได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะด้านนายกันทพัฒน์หรือท็อปได้เดินทางมาร่วมทำกิจกรรมและเตรียมยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อเร่งรัดเพื่อให้เร่งรัดและติดตามความคืบหน้าของคดีกรณีได้เข้าแจ้งความกับสน.นางเลิ้งอ้างถูกนายตำรวจนอกเครื่องแบบขับรถปาดหน้าและทำลายทรัพย์สินเมื่อเดือนมีนาคมเนื่องจากคดีไม่มีความคืบหน้าค่ะโดยได้นำหลักฐานสำคัญเป็นภาพถ่ายรถตำรวจและชื่อนายตำรวจคนดังกล่าวมามอบให้เป็นหลักฐานด้วยด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้สวมชุดกันฝนมาดูแลความเรียบร้อยโดยปิดประตูทางเข้าออกและให้ผู้ชุมนุมยืนอยู่นอกแผงกั้นห้ามลงไปยังผิวการจราจรพร้อมกับใช้โทรโข่งอ่านประกาศข้อห้ามจัดการชุมนุมทำกิจกรรมตามประกาศพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรครวมถึงประกาศของทางกรุงเทพมหานครที่ห้ามรวมตัวกันตั้งแต่ ยี่สิบ คนขึ้นไปเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะแต่มวลชนจะยืนทำกิจกรรมต่อไปจนครบ หนึ่งร้อยสิบสอง นาที อย่างไรก็ตามนะคะภาพรวมการทำกิจกรรมยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นส่วนการจราจรบนถนนพระรามหนึ่งทั้งขาเข้าและขาออกนะคะยังสัญจรได้ตามปกติกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้ลงไปบนพื้นผิวการจราจรแต่อย่างใดค่ะ จบการเสนอข่าว สิบห้านาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN